สวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนชั้นป .4 ทุกๆคนนะคะคาบวิชาการงานในวันนี้นะคะเราจะมาเริ่มกันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 งานประดิษฐ์จากใบตองนะคะเด็กๆสามารถเปิดหนังสือดูตามไปได้เลยนะคะหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 นะคะจะอยู่หน้าที่ 80 นะคะ 79-80 นะคะสำหรับเป้าหมายในการเรียนรู้ในหน่วยนี้นะคะก็คือการรู้จักวัสดุอุปกรณ์ในการทำงานประดิษฐ์จากใบตองนะคะทำงานประดิษฐ์จากใบตองอย่างเป็นขั้นตอนด้วยความขยันอดทนรับผิดชอบ ทำงานประดิษฐ์จากใบตองอย่างมีมารยาทในการทำงานนะคะและใช้ทรัพยากรในการทำงานอย่างประหยัดและคุ้มค่านั่นเอง ก่อนอื่นนะคะเรามาดูของใช้ของตกแต่งจากใบตองนะคะถ้าเด็กๆดูหนังสือประกอบนะคะจะอยู่หน้าที่ 80 นะ เรามาดูกันก่อนว่าใบตองเนี่ยหมายถึงอะไรนะคะในหนังสือเขียนว่ายังไงเอ่ยใบตองคือใบของต้นกล้วยนะคะเราสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะคะเช่นห่ออาหารประดิษฐ์ของใช้หรือว่าของตกแต่งนะคะ สำหรับใบตองนะคะจะใช้อยู่2ชนิดนะคะเรามาดูใบตองจากกล้วยตานีนะคะเราจะเอามาทำอะไรได้บ้างนะคะจากภาพนะคะ ในนี้นะคะเป็นตัวอย่างนะคะเด็กๆสามารถดูหนังสือประกอบได้นะคะนำมาทำบายสีนะคะใช้ในประกอบในพิธีการสำคัญต่างๆนะคะเชื่อว่าเด็กๆอาจจะเคยเห็นมาแล้วบ้างนะคะ ทำเป็นกระทงนะคะหรือว่าถาดใบตองเอาไว้ วางขนมวางอาหารต่างๆนะคะใบตองประดับธูปเทียนแพ นะคะคิดว่าเด็กๆน่าจะเคยเห็นมาบ้างนะคะ สำหรับของใช้ของตกแต่งจากใบตองกล้วยน้ำว้านะคะจะอยู่หน้าที่ 81 นะ จากในรูปภาพเนี่ยสามารถนำมาใช้ทำได้หลายๆอย่างเลยนะคะเขาบอกว่าอะไรเอ่ยใบตองจากกล้วยน้ำว้าเนี่ย จะมีทางใบที่สั้นกว่าใบตองกล้วยตานีนะคะแล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยเมื่อโดนความร้อนนั่นเองนะคะมักจะใช้สำหรับใส่อาหารห่อขนมต่างๆนะคะจากรูปภาพนะคะก็จะมีขนมเทียนข้าวต้มมัดนะคะกระทงห่อหมกหรือว่าขนมกล้วยนะคะ สิ่งต่างๆรอบตัวที่ใช้ใบตองนะคะอันนี้คุณครูหามาเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวนี้เขาก็มีการนำไป ใช้ ในการทำเค้กนะคะขนมเค้กแล้วก็ ห่อข้าวห่ออาหารห่อใบตองห่อหมกหรือว่าทำเป็นแซนด์วิชนะคะหรือว่า ผัดหมี่เหลืองเห็นไหมคะภาพด้านบนนะคะแล้วก็ใส่ขนมหวานหรือว่าวุ้นต่างๆคุณครูก็เคยเห็นนะคะ สำหรับงานในวันนี้นะคะไม่ยากเลยนะคะการบ้านนะคะ วันนี้เนี่ยเรามาเรียนกันแบบสั้นๆใช่ไหมคะมารู้รูปแบบของใบตองทั้งสองชนิดนะคะที่นิยมนำมาใช้ในการทำของประดิษฐ์ของตกแต่งนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆเนี่ยสังเกตสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานะคะ ที่ใช้ใบตองในการประดิษฐ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทำอาหารทำเครื่องใช้ของประดับตกแต่งต่างๆนะคะ ให้เด็กๆสังเกตนะคะ และถ่ายรูปส่งในสคูลไบรท์นะคะ แค่คนละ1รูปเท่านั้นเองนะคะ เด็กๆออกไปซื้อของข้างนอกนะคะ อาจจะมีร้านขายขนมขายอาหารต่างๆ ที่ใช้ใบตองเป็นส่วนประกอบนะคะ ไม่ว่าจะเอามารองอาหาร หรือว่า ใช้เป็นประดับตกแต่งอะไรก็แล้วแต่นะคะ ย้ำว่าเฉพาะใบตองนะคะ เฉพาะส่วนใบนะคะ ส่วนใบก่อนนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆเนี่ยถ่ายรูปมาคนละ1รูปส่งในสคูลไบรท์นะคะ เป็นยังไงคะ งานไม่ยากเลยนะคะ คุณครูอยากให้เด็กๆรู้จักสังเกตสิ่งต่างๆรอบตัวนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ เด็กๆก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมการบ้านนะคะ แค่คนละ1รูปเท่านั้นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ต้องขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคาบต่อไปนะคะ บ๊ายบาย